สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็นี่มีพัสดุมาสองกล่องเนาะ สั่งออนไลน์มาแล้วกัน เดี๋ยวเรามาจะจะมาแกะลุ้นกันว่าด้านในจะเป็นอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากด้านล่างนะ ด้านล่างนี้ไม่รู้ เอฟ ซี เห็นรูปหรือเปล่า นี่ เคยเกริ่นๆไปในคลิปแล้วนะ วันก่อน ว่าจะมีของมาเพิ่มนะ สั่งมา เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในบ้านเนาะ อันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อวาน อันนี้มาถึงเมื่อวันก่อน เราเลยแกะพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะได้ติดตั้งเลย นี่ อันที่หนึ่งจะเป็นเตาแก๊สนะ นี่ เตาแก๊สแบบนี้เลย อ้าว อ๋อ แอบอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นที่หมุน มีที่วางนี้ อันนี้ต้องลอกออกไหมเนี่ย มันจะไหม้ไหม
ไม่รู้ลอกหรือเปล่า
กันความร้อนหรือเปล่า งั้นเราก็ติดไว้ มันจะได้กันน้ำมันกระเด็นใส่เนาะ จะได้เช็ดง่าย อันนี้เป็นอุปกรณ์พวกขาแล้วก็ที่หมุน ดูก่อนครบหรือเปล่า อันนี้เป็นที่หมุน ดูเหมือนกองแก๊งจังเลย อืม ก็มีขามาสี่ตัว หมุนใส่เข้าไปเลย ตรงนี้ป่ะ อืม ก่อนไปทำงานแล้วก็จะประกอบชุดแก๊สกันก่อนนะครับ จะใช้งานได้ไหม สั่งออนไลน์มา แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ นี่ มันเป็นลักษณะประมาณนี้ ปึ๊บ อย่างที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นอย่างที่สอง อย่างที่สองก็จะมีสองอย่างนะครับ สามอย่าง นี่ อันนี้ตัวแรก ตัวแรกนี้จะเป็นวาล์วข้อต่อเข้ากับถังแก๊สปิกนิกเนาะ ตัวแปลงนะ ตัวแปลง แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรเนี่ย ตัวปรับแรงดันเนาะ ตัวปรับแรงดัน ชนิดแรงดันต่ำนะตัวนี้ ที่เขาติดตั้งกับถังแก๊สเนาะ ติดตั้งเข้ากับตัวนี้นะฮะ สั่งตัวแปลงนี้มา แล้วก็ขันเข้ากับถังแก๊สปิกนิก เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งใน อีกสักครู่ อันนี้ก็จะเป็นสาย สายก็จะมาพร้อมกับกิ๊บล็อกเรียบร้อยเนาะ สองอย่างไป เดี๋ยวลองประกอบกันดู เบรกก่อนนะ เดี๋ยวเตรียมประกอบถังแก๊สนะฮะ ต้องถอดชุดเก่าออกก่อน แล้วก็ขันหัวออก หัวเบอร์ใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวไปหาประแจก่อน เราไปเอาประแจเลื่อนมาแล้ว จะใช้ได้หรือเปล่า ประแจเลื่อนตัวเล็ก ได้อยู่ครับ นี่ขันวาล์วตัวนี้ออก เดี๋ยวมันจะหายเราต้องใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาอุปกรณ์มาใส่ นี่ก็จะเป็นข้อต่อที่เราสั่งมา เพราะว่าถังแก๊สปิกนิกเนี่ยมันต้องใช้ตัวแปลงนะ เราวางถังไว้นี่อ่ะ แล้วก็ต่อสายขึ้นนู่นเนาะ จะได้หันองศามัน องศาประมาณนี้ ล็อกแน่นๆนะ กันแก๊สรั่วซึม แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไป ทำไมไม่เข้าเนี่ย เมื่อกี้ไม่ลงล็อก ตกใจหมดเลยนึกว่าคนละรุ่นกัน ขันแน่นๆนะ แล้วก็ต่อสายตัวนี้ อันนี้จะเป็นสายแก๊ส เดี๋ยวเราค่อยเอาไขควงมาขัน แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็จะไปเข้ากับตัวแก๊สเลย ไปหาไขควงมาก่อน ต้องขันแน่นๆนะครับ แน่นแล้ว ทีนี้ขาลง ขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่หลุดแล้ว เอาใหม่ไป
อ้าวหลุดหมดเลยเหรอ
หลุดสองตัว ขาไม่ค่อยดี นี่ฮะเราก็ต้องไล่ขันขาใหม่นะ รอบนี้อยู่แน่นอน นี่ ตัวนี้เราก็
ถังข้าวเอามานี่ก็ได้ ถังข้าวไว้ข้างหลัง
สายแล้วก็เก็บไว้ประมาณนี้ได้เนาะ ข้าวไว้ข้างนอกเนาะ มันใกล้กันเกินไหม
อะไรอ่ะ
ได้ไหม ได้เนาะ เพิ่มความแน่น
อืมยกปิ๊กนิกออกแล้ววางใส่กระเบื้องดู
เดี๋ยวลองดูก่อนมันจะติดไหมนะ เดี๋ยวลองดูนะ ต่อเสร็จแล้ว
ต้องใช้ปืนหรือเปล่า
สงสัยต้องใช้ปืนรุ่นนี้
ก็ไฟ
ไฟเช็ค
ไงมาแล้ว
นี่
อ้าว
ไฟเช็คบิน แก๊สมาแล้วครับท่าน
ลองเร่งดิ
เหมือนมันขึ้นแค่ตรงกลางเนาะ ข้างๆไม่ค่อยมีแก๊ส
เปิดเบาหรือเปล่า ลองเปิด
ก็เปิดเยอะนะ
เหรอ
ในรุ่นนี้มันทำมาแบบนี้นะ
อืม
อันนี้ผ่อน ผ่อนสุด อุ้ย
ไอ้ตกใจหมดเลย
ทำไมดังแปลกๆจัง อ๋อ เมื่อกี้ แก๊สในสายมันยังไปไม่ถึง
อ๋อ
แต่พอต่อไปก็ไม่ต้องใช้ไฟแช็กเลย นี่ครั้งต่อไปก็ เห็นไหม
เอาติดเลย
ง่ายเลย
อืม
โอ้โหว่าอยู่
สายมันยาวด้วย
ใช่ กว่าแก๊สมันจะไหลไปเข้าตัวนู้นไงเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวมันจะเบาเนาะ มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาหน่อย
อืมลองเร่งดู
เนี่ยสุดแล้ว
เอาละ
ใช่ ว่าตัวนี้มันเป็นตัวแรงดันต่ำหรือเปล่า
อืม
มันก็เลยปล่อยแก๊สไปน้อย
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะโอเคอยู่ ลองทำลองอุ่นแกงดูเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะเตรียม ลองเทสนะฮะ อุ่นแกงที่เราซื้อมาเมื่อคืนดูเนาะ ซื้อมาเมื่อคืนไม่ได้กินนะ วันนี้กินผัดไทยก็เลยอิ่ม ก็เลยไม่ได้กินข้าวกันนะเมื่อคืน นี่ เอาเลย
อืมมาติดอะไร
เปิดเลย
อ่า
จับจับเตาไว้ด้วย
โอ้เตาเลย
เพราะมันเบา มันจะเคลื่อนไป อืม เอาไงติดครบแล้ว
โอ้ ใช่ไหม
เมื่อกี้มันติดไม่ครบ
น่าจะวิ่ง
ใช่เมื่อกี้แก๊สน่าจะมาไม่อันนั้นดูดิ
ไม่เต็มสาย
ติดครบแล้วทีนี้
อ๋อพอมีหม้อ
อ๋อต้องวาง มันเป็นระบบ safety
พอมีหม้อลงก็จะออกทุกรูเลย
ใช่
เฮ้ย
พอยกหม้อขึ้นมันจะขึ้นแค่ตรงกลางนะทุกท่าน แต่พอวางหม้อลงไปปุ๊บมันจะ
ได้ ขึ้นทุกรูเลย
ออกข้างหมดเลย
อ๋อ
มันจะกระจายแก๊สเนาะ นี่ ดู ลองยกขึ้นดู
ปุ๊บ
นี่ไง มันจะเริ่มดับลงไปข้างๆอ่ะ
โอ้ ใช่ พอตั้งหม้อปุ๊บออกทุกรูเลย
พอ อืม พอตั้งหม้อปุ๊บแก๊ส แก๊สมันจะกระจายออกข้าง ก็ถือว่าโอเคอยู่ พอได้ใช้เนาะในครัวเรือนนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นแก๊สกระป๋องเนี่ยมันจะเปลือง แป๊บเดียวหมด อันนี้เราเติมถังนี้มาเนี่ย <coughs> อ่า ร้อยห้าสิบวันนั้นเนาะ แปด แปดกิโล
อืม
นะครับ ก็จุได้เยอะอยู่ แปดกิโลนี้ก็ใช้ได้นานอยู่นะ ถ้าเป็นแก๊สบ้านอะ ร้อนไวไหม
ร้อนละละลายละ
อืม ตอนแรกมันเป็น เป็นไข่เนาะ
ใช่เป็นไข่
ใส่ตู้เย็นไว้เป็นไข่
เมื่อคืนนี้ซื้อแกงมาสองถุง
อือฮึ
ก็ใส่ตู้เย็นไว้ไม่ได้กินข้าว
ใช่ มีแกง
พากันกินอะไรนะ
ผัดไทย
ผัดไทย
มีแกงเคยปลาด้วย แต่ว่าไว้กินตอนเย็น
ใช่
ตอนเช้าเนี่ยเอาเป็นเมนูเบาๆไปก่อน อันนี้จะเป็นต้มข่าเนาะ ต้มข่าไก่
ขาไก่
นี่
กินง่ายๆไปก่อน
อือฮึ
วัตถุดิบเราก็ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ด้วยเมื่อวาน
อือฮึ
เริ่มเดือดแล้ว
ตอนแรกว่าเมื่อคืนว่าจะเอาเมนูเร่งด่วน ก็เลยซื้อแกงถุงมา แต่สุดท้ายไม่หิว
ใช่
ก็เลย <laughs> ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ เอามาอุ่นกินตอนเช้า กลัวมันไว้หลายวันมันจะไม่อร่อยเนาะ ก็เลยรีบอุ่นกินก่อน เช้านี้ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวเลย
ได้
นี่แป๊บเดียวเดือดเลย
อือฮึ
เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว
เดือดแล้ว
นี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ
โอเคเลย
ชุดอุปกรณ์เตาแก๊สที่เราสั่งมา ตอนนี้เราก็มีแก๊สใช้แบบสมบูรณ์แล้ว นะ ไม่ต้องใช้แก๊สกระป๋องแล้วทีนี้
ใช่เพราะแก๊สกระป๋องหลายๆท่านก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาเรียกกระป๋องแก๊สกับเตามันอยู่ใกล้กัน
อือฮึ ใช
เวลาเราต้มนานๆก็อาจจะเสี่ยงเนาะ
่ อือฮึ
อ่า
อ่ะแล้วก็มันก็จะเปลืองด้วยเนาะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะแต่ละกระป๋อง
ใช่
ยิ่งถ้าทำกับข้าวเยอะๆก็จะหมดไวแต่ว่าแก๊สแบบนี้มันก็จะปกติเนาะเราใช้ในครัวเรือน มันจะประหยัดหน่อยนะฮะ แบบเติม อ่ะก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะก่อนไปทำงานนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ